ถือว่าออกตลอด,ดเลยระาวางังในบ่เพื่อด้ม้วนคอจะต้องหันไดยเออนั่นกล้วยหอมเอาพี่น,อน้องเห็นเนาะหลังจากนี้ก็ย้อนกลับมาเฮือนบาซอนพี่น้อ,นนองเห็นเนาะ กลับมาเอาของฝากของต้อนที่ว่าเราเตรียมไว้นะพี่น้องเนาะกล้วยคนละเครือเนาะทั้งน้องคนกับบุมี่ยังฝากยังต้อนพี่น้องเลยอ่าชีวิตเรานี่ก็โอ้เนาะถือว่าทรายโสดสู่เวียกสู่งานสานีกับโอ้ที่ว่าบทธรรมดาเลยพี่น้องเนาะหายากเนาะบางคนก็บคือหูนะพี่น้องเนาะมีแต่ไปเล่นไปเที่ยวเนาะแต่ว่านี่ปลูกทั้งกล้วยปลูกทั้งมันเนาะบวกเห็ดกับบุได้หรือเปล่ากล้วยกับเครือเครือหนึ่ง บ่กี dollars, ่พ i̇şte. ันพน้อเนาะเพราะว่าโลละพันกิเนาะเอาก่อนอื่นกกราบสวัสดีและสวัสดีพี่น้องกันเบิดุุคนพี่น้องเนาะพบกันมื้อนี้กายแอยู่ผมกล้วยมื้อนี้จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังอีกบาดนี้ขุดกรกกล้วยอยู่เนาะป่ะพี่น้องเป็นจังได๋คือได้อน่อยู่ทางน้มีโครงการังเด้นี่เนาะอบ่เบิ่งดูนี่ิีคต้นกล้วยเราไปเฮ็ดสวนเดียวแล้วอนี่บ โอี๋ยวกไปด้วยจุกด้วโอ้โหไปหมู่ไปหมู่วานนี่นั่นจกเสียมบ่เห็นอยู่อันในวันนั้นเนาะสบายดีสบายดีเนาะเอาอันนี้เราเช่าพี่ปลูกใช้นี่น่ะสิทธิ์ในฝากอีกฝากอีกเอ้าเอาหมากแล้วเอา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 ต้นมันอีกบ่โอ้ตุ๊ให้มันสิติดอีกบ่แบบนี้น่ะติดต้นใหญ่ติดเรา โอ้อภยด้วได้บได้ได้แบบนี้นะโอ้ต้นใหญ่นี่บ้ต้นอะไรอีกนะยาอะไรบ้เพิ่งนี่เนียเนอะต่ำอันนี้เอาหน่ออันเนอะกล้วยนี่มันออกน่อตลอดเนาะ ทำได้ปลูกติดเทื่อนึงเด้่นี่ถือว่าออกตลอดเลยระวังด้ปลาเพื่อได้ม้วนคอจะต้องหันเลยฮะการปลูกกล้วยพอมันง่ายบบง่ายปะนี่เบิ้งนี่เบิ้งรสวิธีการเก็บแน่เนาะเราต้องมาขุดเอาอันวานนอตัวนี้มันอีกห่อ ก่อนเทาาชีอันวาไปหาปลูกกันเนาะเอาตัวนี้มาคุดไวล้ลายมือเพื่อชีได้นอมันนี่อช้นอกหมนเชื้อผ้ามัดนี้บอกเอาเอาทั้งหมากเอาทั้งก๊กบาทนี่เนาะของฝากเป็นกระไ้กับผมมีแนวอื่นอะวะเนาะมีแต่กล้วยนี่ ฮับฮบฮับให้ฮทำโใส่เขือใส่แห้งดิไม่ได้ไดนต้นกุ้ยนี่ชีฝ่าคนละต้นอีกว่นี่ก็ ulously, os, <Yeah, like ได hmm. ้โดยโอ้เอาขักเอาแนดีเนาะนี่แน้พี่น้องเลยพ่นบ่มีเนาะแต่ว่าพ่นอยากฝาก ยี่ได้ไดฉาเนาะผลเฮาทางนี้นะยอมภาพน้ำใจเพิ่นอยู่ไดนเนาะมียังแมมบโดนกีน่นี่ยป๊บนคาย,ยแต่ดินผนตกชส่เนาะคำดินผนโปตกตช่นี่ป้าดูพอแหง้งเ,เต่มปอ,อ๊บ ก็ได้สามต้นเนาะพอแล้วต้นน่ะเนาะมันนอนแดงไว้มันออกอีกต้นไม้บรรนี้ฮะเราว่าเราว่าคนละต้นเราอะคนละต้นอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึงนั่นี่นี่ยอมนั่นนี่เนี่ยให้ดยุใส

nào đàn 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 nung Nhà nùng nắm nắm phá nắm nắm phá nó, phá nắm nào nắm nắm nó เบ่งฉนตัดไปไปยเรต้องสอมตัวน,นี้ก็ถ่างออกเลยเออคือบอต้องหายมีหากเงินบอลนี่มันชิติดบออ๋อคือว่าบ่ลหายมีหากเลยหากเก่ามันนิเศรษทิมอย่างเดียว เมียนบ่เฮ้ยมชิบนาวเมื่อไห่บ่เด้ <c oughs> <c oughs> อเจือแล้วเพิ่นถ่างออกแบบนี้นะมันต้องอนาเมีนค่วมเพิ่นอยู่แหละเพราะว่าเพิ่นเป็นคนปลูกกคนเห็ดอันนี้นแต่ไหนมาเนาะมันกระติดอืมมีเด้อพิธีทิ่ทันตัดปุดบ๊บบาทเรียบร้อยเนาะ คุมหองน้ำบ่นี่นะคุมหงน้ำบ่า,ค,าคุมี่่ะคมจิมยเอนี่คุมจิมย์เยเอออย่าคุดหองน้ำเ,วเีวอแพ้คุค <c ười> <c ười> ุบพอ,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 อ้าก,การาบออกบิดตัวนี้ก็ได้ ໂນກກນຳວນກວຍນທເຈົ້າປຈົ້າກົນນກກົນນນກດແກຈນ บ่กลนเอาแต่บอลเดียวนี่บ่าหรือว่ามีหลายบอลนั่นจะกลอนนอนด้วยกันแล้วกลนนี่กลนอีกเอ้ยหนึ่งหัดลอยต้นพุ่นบ่เออกลอนเอาสัมนีธก็เอาไปได้บ่าวสัมฤทธิ์นะนี่หน่อยแต่มันมันบมติดเนาะแต่มันยังไมีแห้งคือคนคือกันเก็กหน่อยแห้งลได้ này, cái sút, sútประจำ cài đấy đấy, Để này này, sút, hệt việc, hệtงาน đấy, nè. ah, đứng, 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 việc, ngang, to, mới bùa con, rồi, ห้คนละต้นเทาก็ต้องมาปลูกคนละต้นโอ้คือหลอนคักหลอนแน่ใช่เนาะอืมเมืเ่อไรห้างมันก็ออกเฉยเนาะแบบนี้กันอือเบื้องช่วงการอันนี้ช่วงมันสิบองอ,อีกใช่ไหมเมืเ่อไมันออกอีกโอ้มันออกอีกเทิร์นคุณปอมันออกวันนี้อ๋อ มื่นใช่ไหมไปไปส่วนไดนสฉยมื่นนี่ส่วนไดนมื่นส่วนกล้วยป่ะอืมนน่าจะเป็นส่วนกล้วยเนาะมืันนี่ไปส่วนมันสลับป้บเปลี่ยนนะแต่ละมื่นนี่แต่กล้วยนี่เขาปลูกใหม่นี่เขาไม่ได้ดูแลอย่างที่ดูแลอืมใช่กันฮะเป็นต้นการ้างกันป่ะ xóm khác xóm nè đấy Cho ngam nó Mình Rồi nó xả Mình ngam lắm Mình nó Mình nó Mình ngam nó Mình ngam nó nó สามอันพร้อมกันเล้อ่ะฮึโอ้โหกล้วยพร้อ,อ,อ,อมฮารุทั้งหมากทั้งต้นเหมือนเลยหมากกระตือเนี่ยเมื่อเมื่อปลูกนี่ได้ตึงแบบนี้ขค่ยุ่เนาะได้ได้ไดไดบอกันคันคินงามคืนงามว่านี้น Ừ. nhận một mồ cứ bao xoăn buộc vào đấy, ngon phải nó buộc, mã, tưng, ngăm bính, lưng lưng nhiêu, mình ừ. ừ. thử thử lòng bưng, tí năn cái này quế sào xe, tí nĩi đây quế bao xoăn, Nó nè, lái hòn lái. เรียบร้อยบาทที่นี่เก็บไปเห็นบ่ผมมีง,วนนมมง่วกินเนาะอยู่พี่เนาะคออยิ่มพูดเนาะมีง่วกินเนหะง่วกินอันนี้ไปถิ่มใช้นี่น่ะถิ่มลงคุมนี่อีก

อันอันอันแถวนี้นี่แหละแม่นของจ่าบ่เด้อบ่กล้วยน่ะแถวนี้น่ะแม่นบุญคองคองแม่นแต่ไสอ๋อบ่อนกุ้งมวงมานี่บ่อนี่คนพอเฒ่าของพอเฒ่าเฮือนนี่บ่อืออือๆเนาะเอาเฮือนัวก็พุ่นแหละมาวดหน้าพี่น้องเนาะังสิได้มากได้ลื้อได้อนเนาะออไปๆมานั่ง พักพี่ก่อนเนะอะเหื่อยเหนื่อยเนาะผัวเพื่อเต้เพื่อตเอต้นทั้งเสียงก่อนพี่น้องเลยเนาะเ <c oughs> มือ <c oughs> ่ยอยไหมเนอะในนี้แหละคนเห็ดเบี่ยง<ม>เห็ดงานเพื่อออกนะแต่ว่าเห็ดกับกล้วยนี่ชุดนี่ต้องอยู่กับตัวเดียวเนาะยอยู่กับตัวอื่นไม่ได้นะมันอันนี้พี่น้องเลยยางออก อย่างออกติดเสื้อผ้าเพราะว่าเขาเหตุนะเขาต้องขันตึกเสื้อผ้าเลยเนาะโดยและกับเกือบสูชีวิตแล้วนี่ผักกะลีเนาะอ่าแบบมันใส่แล้วมันเย็นตีนเอาเอา,เอาไปอาบน้ำไปอาบมงเกคาพุนน่นได้ปะโดยมองไปก็เป่าพื้นคุณบอโดยโอ้อยังหินทูลังกันบออ่าอลังอลังทูลินนะผักกะลีเนาะอ่ากี่ไครนี่วะ แบบคู la, ่โคบรถเฮ็ดแบบนั no. pale, siege, ้นเนาะโดยหักไหมมื้อนี้ก็สิพากันเดินทางแล้วพี่น้องเนาะจักหน่อยก็ค่ําแล้วนี่เท่าเดียวในระยะเวลานี่เนาะทางรถบ่วจันก็ติดไว้เย็นๆอยู่พี่น้องเพราะว่าแบตเสื่อมเมื่อเช้าก็สุกสุก2รอบมื้อนี้มสุกอยู่เฮือนอ่าป้าตู7ปีเนาะเือน้0 0 อาบาร์ชอนไปช่วยกดปิดไปเลยได้เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะเนาะ,ะจังใดความมุกขอบใจทั้งบอสอนพี่น้องเลยเนาะได้ทั้งกล้วยคนละเครือได้ทั้งต้นคนละเหงาพี่น้องเลยเนาะเลยอ่าฝากทั้งกล้วยทั้งต้นกล้วยเนาะเดิมอ,อันอันมาต้นมันนี่เขาเคยเอามาขายอยู่ปะเคยต้นละช่องพนัน ต้นละสองพกิบเลยถือถงนี้เนาะผ่อนเง้เกือแตงเกือแตนต้นละสองพันกิบแต่ผมมีคนชื่อป่ะแบบว่าเขาขายต้นละต้นละสามพันหนอยหน่อยต้นละสองพันต้นละสองพันสานนี้เนาะ หาย่คไปได้ไหนแต่ตั้งตมมแต่มากไปชวนกินข่าวแล้วบ่กินแล้วจีอ่ะกินได้ยังกินอ่ะพวกแจ่วแจ่วบาไม่ขวบใครบอแจ่วไข่แจ่วข่เอ่เอเอกิออนแจ่วไข่นี่ร้องยังเนาะ ให้เรากินยังไงสบายเพราะว่าเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมากนะกินอิ่มน่ะก็พอสิเนาะมาได้กินยังดูลามากมายเลยพี่น้องเนาะนะเนาะถือว่าชิคกับวะนี้ก็ถือว่ามีของก้อนของฝาเบิดในสวนแล้วก็มีแต่กล้วยเนาะมันม่มีอะไรอื่นเนาะมีแต่กล้วยกับมัน สิกับสู่มแล้วหนยโอ้ส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะอ่าก็บ่บ่ได้อีหยังมากมายเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะมีก็เอาบ่มีก็บ่เอาเฮาก็บ่ได้ว่าอ่าต้องการอย่างไดของฝากปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเพินากฝากเนาะเป็นอ่าสิ่งน้ําใจเนาะอ่าสิ่งน้ําใจตอบแทนเอาเนาะ ไาสารนอมิเตจังไดก็จะเดินทางป้าเนี่ยได้เงินอีเด้อและมางวดหนาพุทธเดจังมาหม่างข no. ี่จ <What about S 1> <Ee> ักรยนน้ำเนาะเดินเดินทางกวาดไขเด้อโดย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 เนาะเอามางวดหนาจังหม่างเงินพัวเนาะเมื่อจักสองสามหมื่อคือเก่าแล้วพี่น้องเลยเนาะอ่าเดินทางมาคือเก้าเนาะเหนือหยี่ำลูกหยี่ำนามหย่มลูกยามเมียก่อนพี่น้องเลยไปซะทำร้าแล้ว สบายดีสบายดีไปไปพีนป่น้องเลยไปเนาะปูกล้วยมาเจอพี่น้องเลยเอาขึ้นรถยังเรียบร้อยเลยปลูกนี่ทั้งน่อไม้หน่อไม้นี่เป็นทั้งน่อไม้ของวจันต์คนชื่อน้ำน้องทายน้องไม้เนาะพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าบวบุญไปบุญไปอีกรอบหนึ่งพี่น้องเลยโบชันวายู่เนาะขาวงามเลยพี่น้องเลยแต่ว่ามันตากแดดมันได้จากเหนียวเนาะตางแดดตางลมนะพี่น้องเลยอ เนาะแดดมาแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้บารมีกระลำลาเลยเด้อสับพี่น้องเลยพบเจอกันใหม่พี่น้องเลยฮู้ฮ่วยเฮงมาหมดละไม่ได้พบเจอกันระหว่างเดินทางพี่น้องเนาะกับพวกวายซีอคสเจออย่างพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้กันเดินทางกันซีโคนพี่น้องเนาะมาซีโคนแต่ว่าทางอาจารย์เล่าคือสิเดินทางขึ้นมาเมื่อนี้พี่น้องเนาะจนคนเดินทางมากระพายมาเข้ามาเสดินทางเมื่อเมื่อนี้ทางอาจารย์เล่าเดินทางมาเมื่อนี้เนาะ มาซะพบเจอกันใหมข่ขอบคุณขอบคุณนาพี่น้องเอฟซีเลยที่้ามติดตามนะับชมคอยให้กำลังใจโดยตลอดมาเนบนันนี้ไปแล้วพี่น,อน้องมนะาคนกันชิตกเลยเดะปี๊ป,ปีมาอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะไปสบายดีพี่น้องเลยไป